สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับ
ได้ฮอดผักเกษตร
คลิปนี้ เขาเจ้าย่างออกมาหาซื้อน้อยกินไม่จริงไปหาลอยเก็บผักเกษตร
ได้สามยอด
ย่างหาเลาะเบิ่งน้อยกินน้ำซะก่อนครับ ข้างนอกใส่ร้านขายเท่านั้นเถอะ ร้านใดจะว่าร้านนี้บ่
แม่น
แต่ละ
เสียเซลล์เลย
เป็นหยัง
จอดถือหม้องแล้ว
นี่ให้เราเปลี่ยน อันนั้นให้เลย
อิหยังแล้วเปลี่ยนอิหยังให้
เปลี่ยนอัน อันอิหยังก่อ แผ่น หน้าโทรศัพท์ไหม
อิหยัง คือเปลี่ยนดูแท้
เอาเครื่องเก่านี่มันแตกเลย บรรยากาศในงานพี่น้องวัติพายายติง ย่างเข้าไปในร้านค้านี่บ่ร้านนี้บ่
อืมร้านนี้ล่ะอิหยัง
จักบาทนี่เอาถือโทรศัพท์ไปถ่าค่อยแวะชมสวนดอกไม้กัน เนาะ
อ๋อ ของมันก็หลายอันนี้หลายแนวเนาะ โอ้ยไปหาเจ้าบัดนี้ <laughs> พี่น้องบรรยากาศ ไปหาซื้อแป้งก่อนพี่น้อง เสร็จหรือยัง บ่มีมือกลับกล้องเลย
เออย่างเบิ่งบรรยากาศพาพี่น้อง เนาะ เห็นเขาเจ้ามีแตหลังใหญ่ๆแท้ นี่ดิร้านธงฟ้านี่บ่ ป๊าดนี่เหรอ เต็นท์รถติคือจั่งใด น่าจะเป็นเต็นท์รถแน่นอนบ่
หม้องจอดรถ
รับฝากรถ
แม่น สำหรับฝากรถเป็น
โอ้ร้านใหญ่ตอนนี้ ได้อะไร
รองเท้าครับ เข้ากับรถบ้านก็เสียงไหม
ฮะ
เรื่องพุทธกวดลงรถบ้านรถมันเสีย
เกือบอ่ะ
แม่นครับ
ผู้ใดมาสั่งมาหากวดเกือบกันลงหันเดี๋ยวไปสิ
เดี๋ยว มา เอาคนนี้เลย
เดี๋ยวจริงเขาร้านค้าพี่น้องครับแล้วเขาร้านค้าไปเบิ่งเนาะ ของจะเข้าหนึ่งก่อนครับ รถออกมาแล้วรถทยอยกันออกมาแล้ว มันจอดใส่ระเบิดที่รถเขา
บอกให้จอดไส
เสร็จแล้วก็เริ่มทยอยกันออกมาพี่หมองจอดรถหลังเวทีครับ
บอกให้จอดไสอะ
อ้อมไปจอดร้านพุ่นทั้งพุ่นมาสั่น
จะมีไฟฟ้าไฟหยังใช้บ่ล่ะหม้องเพิ่นไปจอดมีไฟฟ้าใช้บ่ล่ะ
อืม มี
ไปทางไหนล่ะป๋ามาเนี่ย
นั่นมองคนยางน่ะมันสิมีอ้อมซอยมาทางนี้ นั่นนั่นมองคนยางขึ้นไหมมันสิมีซอยนั่นน่ะรถมอไซค์โผล่มานั่นน่ะ มันสิอ้อมออกเส้นนี่ล่ะ
เอาเขามันจอดได้หรือ
ฮะ
จอดได้เดียว
มันเป็นเดินอยู่พุ่นว่าแม่นติ นั่นน่ะมองกันเลยคนไปน่ะมันสิเป็นซอยมาหาซอยนี่ล่ะ
ครับพวกผมมุนมาจะพูดละมือเข้า
เลี้ยวขวานั่นน่ะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มันมีเดินนอกว่าแม่นติ
ผมก็ไม่เห็นเดิน
แม่นบ่ ถามหมู่เฒ่าพ่อนี่ก็ได้ตัว เพราะอันอยู่อยู่มองหันมันเป็นเดินจอดบ่กับทางเจ้าภาพเพิ่นจัดไว้รถหมอลำบ่ก่อนเหรอ อันนี้มาซุ่มรถหมอลำนี่ไหมคันยังไงนี่ไหมสิ จอดมุมไหนสินี่ ฮะ เลี้ยวเลี้ยวขวาจอดได้หมดเส้นว่าซั่นเสีย ซุบซุบเข้ามาหา เวทีเฮาไปละ เออ
เพิ่นเต็มหมดแล้วเนี่ยป่ารถที่เขาว่าได้แล้ว
แม่นบ่
ครับทั้งคุณเพิ่นจอดแล้วเลนนึงอ่ะ
เอาออกไปใส่นอกบัดนี้เนาะ
อย่างเดียว
ฮะ
แต่ไก่ไก่มัน
คันไกลหลายก็ไปบ่ได้เด้มันต้องเบิ่งเวทีไหม
เขาบ่มีพื้นที่ไป
เออ คือเฮาสิเบียดนำหมู่นี่ เออ
จอดนี่เขา
เขาได้บ่เหยียบเลย
ปลาท่อระบายน้ำเพิ่น
ว่าเขาคอมได้เด้ล่ะย่างมึงแบงย่าง
ผมเรียนตรงนะผมคอมได้คันนึงผมคอมได้
อืมอย่างเสีย เออลองคอมลองเบิ่งกันน่ะคอม เออ
เอาผมเขานี่ก่อนก็ได้
เออเสียบไล่กันเข้าไป
แล้วบัดที่นี่
ฮะ
พอตุ้มนั่นมาคอมนี่อันตุ้มที่ออกมาอีกได้บัดที่ไหน
ค่อยระบายไปแล้วค่อยระบายไป นี่เอาถังขยะตอนนี้ออกแล้วก็เอาซุปเข้าข้างรถบัสให้กันนะ ใครจะสั่นคือว่าบอกพี่สนเอาคันนี้ออกก่อนวะ
คันน้อยเนี่ยอยู่ในพุ่นได้
เขาสิออกก่อนซุมนี่
ออกก่อนได้ไปอยู่นอกแล้วครับ
อยู่ใส่ละเหรอ เดี๋ยวออก อยากหาเราเบิ้ง แต่ล่ะ พี่สน คันนี้ไปจอดอีกมุมหนึ่งได้ไหมหรือจอดเสียบรถบัสเพื่อที่จะออกด้านนู้นได้ไหม รถใหญ่ไม่มีที่ไปน่ะเขาจะเสียบหัวเข้าซอยเนี้ย
ตรงนู้นจะไปจอดก็ไม่มีทางไม่มีทางออกอีกอ่ะ
เห็นจังไหนสนามรถใหญ่ไม่มีหมองไปบ่เนี่ย เบียดเข้าไปจอดเลย เวลาก็คอมเลี้ยนแถวในรถอ่ะ รถหมอลำยังออกมาว่าท่านหนึ่งวัดพี่น้องยังอยู่สองคันค่าอยู่ จักสิไปเจียบเสียบจอดมุมไหนวะ เหลือข้างในอีกสองคัน ได้ยังเอ็น
ได้ข้าวพ่อซื้อข้าว ข้าวผัดกะเพรา
เดี๋ยวจะสั่งตำบักฮุง
แต่แซ่บอยู่นี่แอนนั่งเบิ่งอยู่แอนอยากกินตำข้าวคั่ว
อืม
ก็เลยว่าคือกินก๋วยเตี๋ยวแล้วว่างั้น
อืม งานพี่น้อง กับว่าสู่เมื่อวานนี่ดอก
แม่นหมู่บ้านมันอยู่ใกล้น้ำพ่อมันได้เย็นแฮง
เออ เมื่อวานมันปวดแล้ว เออ รถอัน รถปีกับเขาออกซอยนี่เด้บ่เพราะว่ารถหกล้อยังหากันมองทางไปว่าท่านใดอยู่มันสิติดโดนไหมครับ ไม่ออกออกซอยนี้ได้ไหมหลีกเพื่อหลีกเพื่อหลีกรถหกล้อ <laughs> เพราะว่านั้นมันจะติดกันกับรถใหญ่อยู่นี่ อันนี้มีซอยออกบ่ครับนี่มีซอยออกไปทางอื่นบ่นี่ อันนี้เป็นซอยออกทางอื่นรถปิกอัพออกได้บ่นี่ เออนี่เด้นี่ เออ โทษครับ รถหกล้อผมมันจอดด่วนยังไม่มีที่ไปพี่ออกซอยนี่ได้บ่มันจะได้บ่ได้เสียเวลา มันน่าจะมีออกเออซอยอื่นได้กว้างอยู่เอาถอย เพราะอยู่นี่หกล้อยังหาหมองไปว่าท่านได้อยู่ครับนี่ติดโดน เออ มันมีซอยออกทั่วไปครับถอยออกซอยนี่เลยมันหกล้อมันจะติดเงา ตามรถเก๋งไปเลยครับมันเป็นซอยถนนกว้างอยู่ ฮะ แต่เท่ากับจมไปตามเองนะท่านไป เอาคลิปนี้ไว้สมีสักก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สบายดีพี่น้อง